สวัสดีค่ะ น้ำหนึ่งเองนะคะ วันนี้นะคะ น้ำหนึ่งก็มีตัวช่วยดีๆสำหรับผู้ชายจะมาบอกนะคะ นี่ VeXsa ตัวนี้นะคะ นี่เลยค่ะ VeXsa ตัวนี้นะคะ เป็นแคปซูลนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมนะคะ สารสกัดจากหอยนางรม โสม ถั่งเช่า แปะก๊วยนะคะ แล้วก็เป็นแบบว่าเห็ดหลินจือด้วย แล้วก็มีทับทิมอีกต่างหากนะคะ เป็นสารสกัดธรรมชาติทั้งนั้นเลย แล้วก็มีมีวิตามิน บี หก และก็ บี สิบสอง นะคะ ช่วยบำรุงร่างกาย เกี่ยวกับท่านผู้ชายนะคะ ที่เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ หรือว่าไม่มีอารมณ์อะไรประมาณนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ช่วยให้เสริมสร้างกำลังนะคะ กระตุ้นได้ด้วยนะคะ ช่วยให้แบบว่าตื่นตัวนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ แคปซูลนะคะ หนึ่งกล่องนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สองกล่อง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ สามกล่องนะคะ ก็มีโปรโมชั่นอีกด้วยนะคะ โปรโมชั่นอันนี้นะคะ สามารถส่งฟรีทุกรายการเลยค่ะ ใครสนใจนะคะ นี่ ท่านผู้ชายคนไหนนะคะ สนใจนะคะ VeXsa เลยค่ะ แนะนำเลยค่ะ เพราะว่าเคยโดนทดลองใช้มาแล้วเหมือนกันนะคะ ก็คือว่าดีมากๆเลยนะคะ ลองดูนะคะ ใครที่ น้องไม่แข็งแรงหรือว่า อ่า ไม่มีอะไรอย่างนี้ให้มากระตุ้นนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ VeXsa ตัวนี้ค่ะ ติดต่อหาซื้อกันได้นะคะ ส่งฟรีทุกรายการค่ะ
ลักษณะแบบนี้เนี่ยจะตามมาด้วยเสียงปืนอีกสองนัด แล้วมีผู้เสียชีวิตสอง